ตูนทำไมตูนเก็บการ์ดได้อย่างนี้เนี่ย ถ้าเกิดมันยับหรือมันเป็นอะไรไปเนี่ยมันเสียราคานะ เห็นแล้วปวดหัวเลยเนี่ย หัวใจของการสะสมการ์ดคืออะไรรู้ป่ะ การ์ดจะต้องอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบที่สุด
เอาตูนไม่รู้มาเดี๋ยวตูนช่วยนะ
ไม่ต้องแล้วไม่ต้อง ตอนนี้เอมีนี่แล้ว ฟินการ์ด ฟินการ์ดเป็นแบรนด์คนไทยที่เกิดจาก passion ของเจ้าของมีหลากหลายแบบให้เลือก ฟินการ์ด Top Loader กรอบพลาสติกแข็งมีฟิล์มกันรอยหน้าหลัง ฟินการ์ด magnet กรอบแข็งหนามาก ด้านบนมีแม่เหล็กเปิดปิดง่าย ฟินการ์ด sleeve ซองใสสำหรับใส่การ์ด และอื่นๆอีกมากมาย สั่งง่ายมีหลายช่องทางของมาเร็วมากต้องฟินการ์ดต้องฟินการ์ดฟินมากๆ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23mania วันนี้เราทั้งสองคนอามิตุกับมิเดก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้นะคะ มีแฟนบาสคอมเมนต์เข้ามาค่ะ อยากให้มินเอเนี่ยคาดเดานะคะ ก่อนที่ฤดูกาลจะเปิดเลยค่ะ ว่ามีผู้เล่นคนไหนบ้างที่มีลุ้นรางวัล MVP วันนี้ค่ะแอมิเอเนี่ยเลยจัดให้ครบทุกรางวัลหลักสำคัญสำคัญเลย เพื่อที่แฟนๆอย่างพวกเราเนี่ยจะได้มีไอเดียนะคะ ว่าใครมีลุ้นบ้าง อยู่กับพวกเราจนจบวิดีโอได้เลยนะคะ แล้วดูกันค่ะว่าจะตรงกับใจเพื่อนๆหรือไม่ ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์ในวันนี้อย่าลืมค่ะขอไลค์ด้วย
ช่วยนะครับ
หากใครยังไม่ได้กด subscribe อย่าลืมนะคะกด subscribe ด้วยค่ะมุ่งหน้าสู่แสน sub ไปด้วยกัน เพื่อนๆสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่กดปุ่มจอยข้างๆปุ่ม subscribe ร่วมเป็น Team Member กันนะคะ เริ่มกันที่รางวัลแรกก่อนเลยค่ะ นั่นก็คือรางวัลผู้เล่นพัฒนาฝีมือยอดเยี่ยมหรือว่า most improved player แอดมินเอเนี่ยให้ Anthony Edwards นะคะ shooting guard ของทีม Minnesota Timberwolves ทำไมถึงให้ Anthony Edwards คะแอดมินเอ
อย่างที่แอดมินตูนพูดตอนต้นรายการเนี่ยนะครับว่าการคาดการณ์ครั้งนี้เนี่ยเป็นการคาดการณ์ที่ฤดูกาลใหม่ยังไม่เริ่มต้นขึ้นเลย ดังนั้นถ้าเกิดฤดูกาลดำเนินต่อไปเรื่อยๆผ่านช่วงกลางฤดูกาลนะครับมีช่วง All Star Break พวกเราอาจจะมาทำการคาดการณ์นี้ใหม่ก็เป็นไปได้ แต่ณเวลานี้เนี่ยขอลองทายดูก่อน ดูซิว่าจะแม่นหรือเปล่า และสาเหตุที่เลือกแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดส์นะครับเป็นผู้เล่นพัฒนาฝีมือยอดเยี่ยมแห่งปี เป็นเพราะว่าชอบความมั่นใจของตัวเขา ตั้งแต่ที่เข้ามาสู่ลีกเลยนะครับเราจะเห็นตลอดเลยว่าแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดส์เนี่ยเขาบอกว่าเขามั่นใจว่าเขาคือนักกีฬาที่ดีที่สุด และเขาก็ประกาศชัดเลยนะครับว่าต้องการติด All Star ต้องการเป็นแชมป์ต้องการคว้า MVP ให้จงได้ภายใน 5 ปีข้างหน้าจะต้องเป็นหน้าเป็นตาของลีก สิ่งเหล่านี้นี่คือสิ่งที่ตัวของแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดส์เขาพูดมาโดยตลอดเลย แม้ว่าจะเป็นคนขี้เล่น แม้ว่าจะเป็นคนชอบพูดโจ๊กต่างๆเนี่ยนะครับแต่ถ้าเกิดเกี่ยวกับการเล่นบาส NBA เนี่ยตัวของเขาไม่ล้อเล่นแน่นอน เราเห็นการพัฒนาการยิง 3 คะแนนของเขาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับเรื่องการข้ามการลุยเข้าไปปิดแต้มรอบๆปากห่วงเนี่ยไม่ต้องห่วงตัวของแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดส์เลย พลังในการกระโดดของตัวเขาเนี่ยคือสุดยอดมากๆ ทุกคนก็เห็นกันดี ถ้าเกิดในฤดูกาลที่จะถึงนี้เขาสามารถลุยเข้าไปเก็บฟาวล์เอาแต้มจากจุดโทษได้เพิ่มมากขึ้น จะยิ่งทำให้เกมของตัวเขาครบเครื่องเยอะเลย รางวัลนี้เนี่ยนะครับมักจะให้กับนักกีฬาที่อายุน้อยพรสวรรค์สูงแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดส์จึงเป็นนักกีฬาที่มีโอกาสคว้ารางวัลนี้มากที่สุดในฤดูกาลที่จะถึงนี้ครับ
แอนโทนี เอ็ดเวิร์ดส์เนี่ยเป็นนักกีฬาที่ไม่มีกลัวใครเลยนะคะ แล้วก็พลังกระโดดเนี่ยสุดยอดเหลือเกิน และอีก 4 คนที่พินเอเลือกค่ะ ก็อย่างไทริสแฮร์ริเบอร์ตันของเพเซอร์ไทริสแม็กซี่นะคะของฟิลาเดลเฟีย 76ers เจเรนกรีนของฮิวสตันร็อกเก็ตส์ค่ะ แล้วก็ RJ Barrett ของ New York Knicks ทีนี้เราไปต่อกันที่รางวัลต่อไปนะคะ นั่นก็คือรางวัลสำรองยอดเยี่ยมแห่งปีหรือว่า Six Man of the Year ค่ะแอดมินเอเนี่ย เลือกจอร์แดนพูลค่ะ เพราะอะไรคะ
จริงๆ แล้วรางวัลนี้เนี่ยนะครับอาจจะเป็นรางวัลที่ส่วนตัวแอดมินเนี่ยทายถูกตั้งแต่ฤดูกาลยังไม่เริ่มต้นขึ้นเลย และอาจจะเป็นรางวัลที่ไม่ค่อยแฟร์กับทีมอื่นๆ เพราะว่าตัวของจอร์แดนพูลเนี่ยนะครับถือว่าเป็นนักกีฬาที่มีประสบการณ์ค่อนข้างสูงจากในฤดูกาลที่ผ่านมา เขาลงสนามทั้งหมด 76 เกมนะครับเป็นตัวจริงถึง 51 เกม โดยการที่ทางทีมเนี่ยขาดเคลย์ทอมสันจากอาการบาดเจ็บในช่วงต้นฤดูกาลหรือว่าในระหว่างฤดูกาลก็จะเจออาการบาดเจ็บของสเตฟเฟนเคอรีจอร์แดนพูลเนี่ยทดแทนทั้งสองคนได้เป็นอย่างดีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการลุยเข้าไปทำแต้มการยิง 3 คะแนนที่ดีอย่างไม่น่าเชื่อเลย เราเห็นสไตล์ในการเล่นเนี่ยคล้ายๆกับตัวของสเตฟเฟนเคอรีถอดแบบออกมาเลยนะครับแล้วในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยตัวของเคลย์ทอมสันก็กลับมาเต็มสูบเขาสามารถลงสนามในฐานะตัวจริงได้ตั้งแต่เกมแรก ไม่ต่างกับสเตฟเฟนเคอรีที่ซุ่มซ้อมตลอดต่อเนื่องเหมือนกันในช่วงปิดฤดูกาลดังนั้นก็ต้องขยับจอร์แดนพูลเป็นฐานะตัวสำรองค่อนข้างแน่เขาจะกลายเป็นสำรองทีเด็ดที่แบบโอ้โหลงมาปุ๊บเนี่ยทีมไม่มียวบเลยนะครับสามารถทดแทนได้ทั้งสเตฟเฟนเคอรีสามารถทดแทนได้ทั้งเคลย์ทอมสันย้อนกลับไปเราเคยเห็นศักยภาพในการเล่นของไทเลอร์ฮีโร่นะครับตะลุยเข้าไปจนถึงนัดชิง NBA Finals กับ Miami Heat ครั้งนั้นเนี่ยเขาเป็น rookie แต่พอฤดูกาลที่ 2 ของตัวเองเนี่ยผลงานอาจจะยังไม่ค่อยดีเพิ่งมาคว้าสำรองยอดเยี่ยมแห่งปีล่าสุดในฤดูกาลที่ผ่านมา ดังนั้นแฟนๆคาดหวังได้เลยครับว่าตั้งแต่เกมแรกในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยเราน่าจะได้เห็นผลงานชั้นยอดของจอร์แดนพูลไม่ต่างกับไทเลอร์ฮีโร่ในฤดูกาลที่ผ่านมาเลยครับโดยประสบการณ์ขั้นสูงนะครับถึงการคว้าแชมป์พรสวรรค์ในการเล่นต่างๆคำแนะนำคำชี้แนะต่างๆของรุ่นพี่ในทีม เหล่านี้เนี่ยจะทำให้จอร์แดนพูลค่อนข้างได้เปรียบถึงบอกเพื่อนๆว่าในตำแหน่งของผู้เล่นสำรองยอดเยี่ยมแห่งปีเนี่ยไม่ค่อยแฟร์เลยนะครับและก็มั่นใจเหลือเกินว่าจอร์แดนพูลเนี่ยมีโอกาสสูงแน่นอน
ฟังดูแล้วเนี่ยจอร์แดนพูลก็มีโอกาสจริงๆละค่ะทั้งการเล่นแล้วก็ทีมที่มีและอีก 4 คนที่เอมิเน่คิดว่าก็น่าจะมีลุ้นเหมือนกันนั่นก็คือมาลคอมบร็อกดอนนะคะของ Boston Celtics ค่ะแล้วก็จอห์นวอลของ LA Clippers ถ้าหากว่าไทรอนลูเนี่ยให้เล่นเป็นสำรองยาวๆไปแคมจอห์นสันของ Phoenix Suns แล้วก็อเล็กซ์คาร์โซของ Chicago Bulls ค่ะในส่วนของไทเลอร์ฮีโร่เนี่ยเอมิเน่ก็บอกว่าไม่น่าจะได้ซ้ำแล้วนะคะทีนี้เราไปต่อกันที่รางวัลต่อไปนั่นก็คือรางวัลผู้เล่นเกมรับยอดเยี่ยมแห่งปีหรือว่า Defensive Player of the Year แอดมินเอเนี่ยเลือกรูดี้โกแบร์ค่ะที่ตอนนี้ย้ายไปอยู่กับ Minnesota Timberwolves เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
การที่รูดี้โกแบร์นะครับย้ายไปอยู่กับมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟส์ในครั้งนี้เนี่ยทางทีมของพวกเขาต้องการให้โกแบร์เนี่ยเป็นเสาหลักเป็นความหวังในการเล่นเกมรับทุกอย่างให้กับทีม และก็เชื่อเหลือเกินว่าในฤดูกาลที่จะถึงนี้ตัวของเขาต้องพิสูจน์ผลงานการเล่นของตัวเอง ให้แฟนบาสทั้งโลกให้สื่อบาสทั้งโลกและโดยเฉพาะอย่างยิ่งแฟนๆของยูทาห์แจ๊สเนี่ยเสียดายการที่เสียรูดี้โกแบร์มาไม่ว่าจะเป็นการบล็อกการ rebound นะครับถ้าเกิดเขาสามารถคว้ารางวัลนี้ได้เนี่ยเขาจะกลายเป็นคนที่ 3 ในประวัติศาสตร์ของ NBA ที่สามารถคว้ารางวัลผู้เล่นเกมรับยอดเยี่ยมแห่งปีได้ถึง 4 ครั้งในชีวิตการเล่น NBA ของตัวเอง อีก 2 คนที่ทำได้นะครับ คนแรกคือดิเคมเบ้มูทอมโบเจ้าของท่าส่ายนิ้วแบบนี้เนี่ยนะครับทุกครั้งที่เขาบล็อกได้ อีกคนหนึ่งก็คือเบนวอลเลสเจ้าของฉายาบิ๊กเบนทั้ง 2 คนนี้ถือว่าเป็นนักกีฬาระดับ Hall of Fame ตัวของเบนวอลเลสเนี่ยพิเศษนิดนึงเขาถือว่าเป็นนักกีฬาที่ไม่ผ่านการ draft นะครับแต่สามารถเข้าสู่ Hall of Fame ได้เป็นคนแรกในประวัติศาสตร์ ถ้าเกิดสมมุติว่าในฤดูกาลที่จะถึงนี้ตัวของรูดี้โกแบร์สามารถทำได้ นั่นหมายความว่ามินนิโซตาทิมเบอร์วูฟจะมีเกมรับชั้นยอดเลย แล้วก็จะมีฤดูกาลที่สนุกแน่นอน ดังนั้นแฟนๆของทีมนะครับมาลุ้นกันได้เลยในฤดูกาลที่จะถึงนี้สนุก มากๆ
โกแบร์เนี่ยเป็นคนสูงใหญ่แขนยาวอ่านจังหวะขึ้นทำแต้มของทีมตรงข้ามเยี่ยมจริงๆค่ะ ถ้าหากมีผู้เล่นแบบนี้คอยค้ำวงในคนอื่นในทีมเนี่ยเล่นเกมรับแบบสบายเลยค่ะ อีก 4 คนที่แอดมินเอคิดว่ามีลุ้นนะคะ ก็อย่างแบม อเดบโย giannis antetokounmpo เดรมอนกรีน แล้วก็มีมิเคลบริจิตค่ะแอดมินเอเนี่ยไม่คิดว่ามาคัสสมาร์ทจะได้เป็นปีที่ 2 ติดต่อกันนะคะ ทีนี้เราไปต่อกันที่รางวัลต่อไปค่ะ นั่นก็คือรางวัลโค้ชยอดเยี่ยมแห่งปี หรือว่า Coach of the Year แอดมินเอเนี่ยให้อิเมอูโดกาของ Boston Celtics ค่ะ เพราะอะไรคะ
รางวัลนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรางวัลนะครับที่เลือกค่อนข้างยาก เพราะว่ามีหลายคนที่มีโอกาสที่จะคว้ารางวัลนี้ได้ไม่ว่าจะเป็นอย่างไทรอนลูของ LA Clippers นะครับที่ได้คาวายเลเนอร์ดได้พอจอชกลับมาเต็มๆฤดูกาลและพวกเขายังมีจอห์นวอลมีพลพรรคทัพสำรองที่น่ากลัวมากๆเลย และไหนจะมีอย่างด็อกริเวอร์นะครับของ Philadelphia 76ers ที่ในฤดูกาลที่จะถึงนี้ Big Three ของพวกเขาเนี่ยก็ถือว่าพร้อมมากๆ แล้วก็ยังมีอย่างเจสันคิดของ Dallas Mavericks เนี่ยนะครับที่นำโดย luka ดอนชิชที่ตอนนี้กำลังพร้อมสู้ศึกอยู่ในยูโรบาสเกตสภาพร่างกายนี่คือพร้อมตั้งแต่เปิดฤดูกาลแน่นอน แต่ที่เลือกอิเมอุโดกาเนี่ยนะครับเป็นเพราะว่าตัวของเขาเนี่ยเพิ่งมาทำหน้าที่โค้ชในฤดูกาลที่ผ่านมา แต่เราเห็นศักยภาพเห็นความตั้งใจเห็นพรสวรรค์ในการเป็นโค้ชของตัวเขา สามารถนำพา Boston Celtics เข้าสู่ NBA Finals ได้ ในช่วงฤดูกาลปกติเนี่ยนะครับช่วงเปิดฤดูกาลเนี่ยอาจจะเป็นว่าเจ้าตัวเนี่ยพยายามจะทำความคุ้นเคย พยายามจะปรับทัพปรับทัศนคติต่างๆของคนในทีม Boston Celtics แต่หลังจากที่ทุกอย่างคลิกเนี่ยนะครับเดินหน้าลงตัวคว้าชัยชนะรัวๆเลยนะครับโดยเฉพาะในช่วงท้ายฤดูกาลทำให้ทีมของพวกเขาเนี่ยสามารถจบฤดูกาลใน top 3 ของฝั่งตะวันออกได้ และพอเข้าสู่เพลย์ออฟเพื่อนๆลองดูศักยภาพในการเป็นโค้ชของตัวเขา ไม่ว่าจะเป็นการแก้เกมระหว่างทำการแข่งขัน การปรับเปลี่ยนแผนในแต่ละซีรีส์เนี่ยนะครับเราจะเห็นว่า Boston Celtics เนี่ยเอาชนะยอดผู้เล่นหลายต่อหลายคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างเควินดูแรนต์ของ Brooklyn Nets หรือจะเป็น giannis ของ Milwaukee Bucks ก็ตาม รวมถึงจิมมี่บัตเลอร์ของ Miami Heat ด้วย แม้จะแพ้ต่อ Golden State Warriors ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าในฤดูกาลที่จะถึงนี้พวกเขาก็ยังคงมีโอกาส ถ้าเกิดไม่มีหัวหน้าโค้ชคนไหนสามารถคว้าชัยชนะรัวๆแบบมอนตี้วิลเลียมที่ทำให้กับ Phoenix Suns ในฤดูกาลที่ผ่านมาแอดมินก็เชื่อว่าอิเมอุโดกามีโอกาสครับพวกเขาไม่น่าจะมีครึ่งฤดูกาลที่แย่แบบในฤดูกาลที่ผ่านมา ทุกคนในทีมของ Boston Celtics เนี่ยกระหายชัยชนะมากๆเลยนะครับต้องการที่จะพาทีมคว้าแชมป์ครั้งที่ 18 ในประวัติศาสตร์ของทีมให้จงได้ ดังนั้นเรามาติดตามชมแล้วก็ลุ้นไปด้วยกัน และถ้าเกิดจบฤดูกาลเขาสามารถคว้าชัยชนะอยู่ใน top 3 ของลีกได้อิเมอุโดกามีลุ้นแน่นอนครับ
พวกเราเคยเห็นตัวจริงของเขานะคะ เป็นคนสูงใหญ่ค่ะ เข้มแล้วก็ค่อนข้างจริงจังกับการเป็นโค้ชมากๆ แล้วก็ผู้เล่นทุกคนในทีมเนี่ยก็ตอบสนองความจริงจังของโค้ชได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ในฤดูกาลที่จะถึงนี้ Boston Celtics ยังคงมีลุ้นอย่างแน่นอน อีก 4 คนที่ไม่ได้คิดว่ามีลุ้นนะคะ นั่นก็คือไทเลอร์ลูของ LA Clippers ค่ะ Erik Spoelstra ของ Miami Heat Doc Rivers ของ Philadelphia 76ers แล้วก็ Jason Kidd ของ Dallas Mavericks ค่ะ ทีนี้เราไปต่อกันที่รางวัลต่อไปค่ะ รางวัล Rookie ยอดเยี่ยมแห่งปี หรือว่า Rookie of the Year แอดมินเอเนี่ยให้ draft อันดับหนึ่งนะคะ อย่าง Paolo Banchero ของ Orlando Magic ทำไมถึงเลือก Paolo Banchero คะแอดมินเอ
พอพูดถึงรางวัล rookie ยอดเยี่ยมแห่งปีเนี่ยนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีอาถรรพ์หรือเปล่า เพราะว่าครั้งสุดท้ายที่ draft อันดับหนึ่งสามารถคว้ารางวัล rookie ยอดเยี่ยมแห่งปีได้นั่นคือปี 2016 โดยคาร์ลแอนโทนีทาวหลังจากนั้นยังไม่มีเลยนะครับพอฟังแบบนี้หลายต่อหลายคนก็ถามเข้ามาอ้าวแล้วปี 2018 ที่เบนซิมมอนส์สามารถคว้ารางวัล rookie ยอดเยี่ยมแห่งปีได้ล่ะเขาก็คือ draft อันดับหนึ่งไม่ใช่เหรอต้องบอกเพื่อนๆแบบนี้นะครับว่าในฤดูกาลแรกที่ตัวของเบนซิมมอนส์เขา draft เข้ามาปุ๊บเนี่ยเจ้าตัวมีอาการบาดเจ็บไม่ได้ลงสนามทำการแข่งขันทั้งฤดูกาลจริงๆแล้วตัวของเบนซิมมอนส์เนี่ยนะครับต้องไปวัดกับมัลคอมบร็อกดอนแต่พอไม่ได้ลงสนามทำการแข่งขันในฤดูกาลถัดมาเนี่ยทางลีก NBA เขาก็ยังถือว่าเบนซิมมอนส์เนี่ยอยู่ในฐานะ rookie ก็เลยต้องมาวัดกับโดโนแวนมิเชลนะครับและในท้ายที่สุดก็เป็นเบนซิมมอนส์ที่สามารถคว้ารางวัล rookie ยอดเยี่ยมแห่งปีไปครอง แต่ตัวของเขาไม่ถือว่าเป็น draft อันดับหนึ่งที่คว้า rookie แห่งปีในปีที่ตัวเอง draft เข้ามานะครับดังนั้นเรามาติดตามชมว่าพาโลแบนเคโร draft อันดับหนึ่งในปีนี้เนี่ยจะสามารถล้างอาถรรพ์ได้หรือเปล่า แต่เท่าที่เห็นผลงานในการเล่นของตัวเขานะครับไม่ว่าจะเป็นซัมเมอร์ลีกหรือว่าจะเป็นโปรแอมลีกการต่อสู้กับเดชอนเต้เมเร่เนี่ยทุกอย่างดูดีมากๆเลยนะครับรูปร่างของตัวเขาเนี่ยสูงใหญ่มีความคล่องเราเห็นการยิง 3 เราเห็นการยิงระยะกลาง เราเห็นการเล่นโพสต์ทุกอย่างดูดีไปหมดเลย ถ้าเกิดยังคงเล่นแบบนี้ได้ในฤดูกาลปกติ ก็เชื่อเหลือเกินว่าพาโลแบนเคโรคนนี้เนี่ยมีโอกาสคว้ารางวัล rookie ยอดเยี่ยมแห่งปีครับ
เป็นอีกรางวัลหนึ่งค่ะที่ลุ้นสนุกมากเลยนะคะ ปัจจุบันนี้เนี่ยศักยภาพของนักกีฬาพอๆกันเลยค่ะ อยู่ที่การใช้งานของโค้ชแต่ละทีมค่ะ แล้วการเล่นของทีมนั้นๆด้วย อีก 4 คนที่ NBA คิดว่ามีลุ้นก็อย่างเชตโฮมเกรนของ OKC Thunder Jaden Ivey ของ Detroit Pistons Keegan Murray ค่ะของ Sacramento Kings แล้วก็ Jabari Smith Jr. ของ Houston Rockets ทีนี้เราไปปิดท้ายกันที่รางวัลส่วนตัวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในฤดูกาลปกตินั่นก็คือรางวัลผู้เล่นทรงคุณค่ายอดเยี่ยมหรือว่า MVP นะคะสำหรับรางวัลนี้ค่ะแอดมินเอเนี่ยเลือกโจเอลเอมบีดนะคะโอ้โหทำไมถึงเลือกโจเอลเอมบีดล่ะคะแอดมินเอ
ก่อนอื่นเนี่ยนะครับพอพูดถึงรางวัลนี้เนี่ยส่วนตัวมั่นใจเหลือเกินว่าในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยยังไงก็ไม่เป็นนิโคลาโยคิชเขาไม่น่าจะมีโอกาสคว้ารางวัลผู้เล่นทรงคุณค่ายอดเยี่ยมหรือว่า MVP ครั้งที่ 3 ติดต่อกันได้ ไม่ใช่ว่าตัวของนิโคลาโยคิชไม่เก่งนะครับแฟนๆของเดนเวอร์นักเก็ตจะพึ่งงอน ตัวของเขายังคงมีผลงานที่สุดยอดแต่การคว้ารางวัล MVP 2 สมัยติดไปแล้ว ประกอบกับการกลับมาของนักกีฬาผู้เล่นระดับ Max Contract ถึง 2 คนนะครับของทีมไม่ว่าจะเป็นอย่างจามาลเมอร์รี่หรือว่าเป็นไมเคิลพอร์เตอร์จูเนียร์จึงมั่นใจได้ว่าทางสื่อเนี่ยก็ไม่น่าจะโหวตให้กับตัวของนิโคลาโยคิชเหมือนในฤดูกาลที่ผ่านมาแล้วละครับ เช่นเดียวกับสาเหตุที่เลือกโจเอลเอมบีดนะครับ เพราะว่าทั้ง 2 ฤดูกาลที่ผ่านมาที่นิโคลาโยคิชสามารถคว้าได้เนี่ยตัวของเอมบีดเนี่ยเขาจบอันดับ 2 เป็นรองแค่นิโคลาโยคิชคนเดียว ถ้าเกิดในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยนะครับตัวของโจเอลเอมบีดมีผลงานแบบในฤดูกาลที่ผ่านมา มั่นใจได้เลยว่าตัวของเขาสามารถคว้าได้ ประกอบกับการเล่นที่ดีอย่างต่อเนื่องของไทริสแม็กซี่นะครับและการมุ่งมั่นการตั้งใจจะกลับมาเล่นให้ดีมากๆเลยของเจมส์ฮาร์เดนสองคนนี้เนี่ยน่าจะส่งเสริมในการเล่นให้กับโจเอลเอมบีดได้เป็นอย่างดี ขอแค่อย่างเดียวครับตัวของเขาไม่เจออาการบาดเจ็บรบกวนเล่นงานใดๆทั้งสิ้น ลงสนามทำการแข่งขันอย่างน้อยแตะสัก 70 เกมได้เนี่ยมีโอกาสคว้า MVP แน่นอน และสุดท้ายผลงานของทีม sixers จะต้องดีด้วยนะครับถ้าเกิดพวกเขาสามารถจบอยู่ใน top 3 ของฝั่งตะวันออกได้เอมบีดมีโอกาสแน่นอน ประกอบกับความเห็นใจที่ทางสื่อเนี่ยก็น่าจะให้กับตัวเขา เพราะว่าใน 2 ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยเจ็บปวดเหลือเกิน แม้จะไม่ใช่เรื่องง่ายของโจเอลเอมบีดนะครับแต่เป็นรางวัลที่ลุ้นและก็แย่งกันมันแน่นอนครับ
ถือว่าเป็นรางวัลความสำเร็จส่วนตัวที่สูงที่สุดสำหรับนักบาส NBA คนหนึ่งจะทำได้ในฤดูกาลปกติเลยนะคะ
จริง
และก็เป็นรางวัลที่แฟนบาสอย่างพวกเราเนี่ยร่วมลุ้นกันมากที่สุด เรามารอติดตามชมกันค่ะว่าโจเอล เอมบีเนี่ยจะทำได้ไหม และอีก 4 คนนะคะที่ NBA เนี่ยเลือกไว้นะคะ ก็มีอย่าง giannis antetokounmpo luka ดอนชิก เจสันเททัมค่ะ แล้วก็สเตฟานเคอรีที่ไม่ได้เลือก KD นะคะ เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยก็ยังไม่รู้เลยค่ะว่าในท้ายที่สุดแล้วเนี่ย KD จะไปอยู่กับทีมไหน แล้วก็ไม่ได้เลือกคาวายเลนเนอร์นะคะ เพราะว่าดูแล้วคาวายเนี่ยอาจจะต้องมีการพักจากอาการบาดเจ็บอยู่บ้าง สรุปตามภาพนี้นะคะ ผู้เล่นพัฒนาฝีมือยอดเยี่ยมเนี่ยค่ะ NBA เลือกแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดนะคะผู้เล่นสำรองยอดเยี่ยมแห่งปีค่ะ NBA เลือกจอร์แดนพูลผู้เล่นเกมรับยอดเยี่ยมแห่งปีค่ะ NBA เลือกรูดี้โกแบร์ค่ะ ส่วนโค้ชยอดเยี่ยมแห่งปีนะคะ NBA เลือกอิเมอูโดกา rookie แห่งปีค่ะ NBA เลือกพาโลแบนเคโรนะคะ และก็ปิดท้ายกันที่ MVP NBA เลือกโจเอลเอมบีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆคะตรงใจเพื่อนๆไหมเพื่อนๆคิดอย่างไรบ้างคะสำหรับแต่ละรางวัลคอมเมนต์มาคุยกับพวกเราทั้งสองคนที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยค่ะ ท้ายสุดนี้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆแม้จะเป็นช่วงปิดฤดูกาลอย่าลืม subscribe นะคะที่โลโก้ 23mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ NBA คือจีเนของพวกเรา 23mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ